สวัสดีครับพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านครับ เอ่อผม กำลังจะทำ เรื่องหนึ่ง เป็นรายการรายการหนึ่งนะครับที่ผ่านทางช่อง YouTube เอ่อทุกคืนวันจันทร์พุธเสาร์ ทุกคืนวันจันทร์พุธเสาร์นะครับเวลาสองทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับ ก็กะว่า จะกลับมานั่งพูดคุยแล้วก็ เอ่อเล่าเรื่องพูดคุยปรึกษาปัญหาเกี่ยวกับ เครื่องมือเครื่องเกษตรเครื่องตัดหญ้าญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าวิธีการบำรุงรักษาเบื้องต้นการซ่อมปัญหาอย่างไร ให้กับพี่ๆทางบ้าน ที่เขามีปัญหาเกี่ยวกับ การซ่อมเครื่องหรือการใช้งานก็ดีต้องการวิธีใช้งานที่ถูกต้องก็ดีหรือว่ารุ่นนี้ มีอะไรแบบไหนทดแทนกันได้บ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมาทำรายการเหมือนเดิมพอดีว่าเมื่อ เมื่อช่วงวันสองวันที่ผ่านมาก็ได้นั่งคุยกับทีมงาน เมื่อแต่ก่อนผมเคย ผมเคยมานั่งเล่าใน YouTube นะครับก็มีพี่ๆกลุ่มหนึ่งก็ก็ติดตาม นะครับ ก็ไม่รู้ว่าได้ประโยชน์หรือเปล่านะแต่ว่าผมก็คิดว่ามันน่าจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยเพราะว่าเท่าที่ดูคือมันไม่มีใครมานั่ง นั่งบอกนั่งพูดนั่งเล่าเรื่องอะไรพวกนี้ แล้วก็อารมณ์เหมือนคล้ายๆว่าพี่ส่งคำถามมาหรือโทรเข้ามา เอ่อเล่าปัญหาในรายการอย่างน้อยๆก็ ให้เพื่อนๆได้ได้รับฟังปัญหาด้วยแล้วก็เราก็จะหาวิธีการแก้ปัญหาไปพร้อมๆกัน อะไรอย่างนี้นะฮะ ผมว่าน่าจะเป็น ในมุมผมนะซึ่งผมยังไม่ได้มองมุมอื่นผมมองในมุมว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์สิสำหรับบางคนที่เขาอยากจะแก้ปัญหาด้วยตัวเองอย่างที่เรียนมาเสมอว่า เวลาเราเข้าสวนเนี่ยเราไม่ได้เอาช่างไปด้วยเพราะสิ่งสิ่งที่พี่ต้องเป็นก็คือต้อง ต้องมีพื้นฐานอยู่บ้างหรือว่าวิธีการแก้ปัญหาบ้างนะครับอย่างน้อยๆถ้าเราได้พูดคุยกันบ้างเนี่ยเราจะเข้าใจเรื่องการแก้ปัญหาเบื้องต้นได้ และได้ดีด้วยโดยที่เอ่อไม่ต้องไปขับรถไกลๆไปหาช่าง พออยู่กับร้านช่างสตาร์ทติดอ่ะแบกกลับไปสวนสตาร์ทไม่ติดอีกอะไรอย่างเงี้ยมันคือปัญหาซ้ำซากที่ไม่ได้รับการแก้ไขเลยผมว่ารายการนี้มันน่าจะเป็นทางออกที่ดีฮะ พี่ๆเห็นว่าอย่างไรก็ ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าเฮ้ยอย่าทำเลยก็บอกผมได้นะครับหรือว่า จะให้ทำหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่ก็แนะนำผมได้นะครับรับฟังทุกความคิดเห็นนะครับ ฝากไว้เท่านี้ครับฝากไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันเมื่อไหร่พร้อมเมื่อไหร่ถ้าเกิดว่าเสียงส่วนใหญ่เขาต้องการให้มีรายการเกิดขึ้นก็จะทำนะครับเพราะว่าสำคัญสุดคือคนดูครับพี่ เกิดทำไปมันไม่มีคนดูมันก็เหงาอ่ะนั่งคุยคนเดียวอ่ะนะฮะแต่ถ้ามีพี่ๆช่วยดูช่วยกันพูดช่วยกันเล่าปัญหาร้อยคนมันจะร้อยปัญหาครับพี่เชื่อผมไหม แล้วเอาร้อยปัญหาเนี่ยมานั่งเล่าสู่กันฟัง แล้วคนอื่นฟังไปด้วย และเอาไปปรับใช้ไปด้วย ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดี ในมุมนี้นะ แต่มุมอื่นผมยังมอง มองไม่เห็นพี่อาจจะมีมุมไหนที่แนะนำผมได้ก็ยินดีรับฟังนะครับ ฝากไว้หน่อยนะครับพี่ คิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับ สวัสดีครับ